จากการที่มีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันในพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ปริมาณน้ำในลำห้วยต่างๆก็เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทางด้านนายยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ออกมาประกาศปิดน้ำตกจ๊อกกระดิ่นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมมันต้องปิดจริงๆเพราะว่ากระแสน้ำมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อืมโอ้โฮ ต้องปิด โอ้ โอ้ต้นน้ำเนี่ยแรงมากเลยแล้วน้ำท่านผู้ชมดูสีอะ
ใช่ค่ะ คือ
ขุ่นด้วยนะ
สีน้ำมันขุ่นมันแดงมันมาแบบนี้นะคะอันนี้ก็ประกาศปิดเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าน้ำบริเวณน้ำตกอ่ะมันเชี่ยวจริงๆค่ะแล้วก็ออกสีน้ำตาลแดงขุ่นแบบนี้
โอ้โฮ อืม ครับ
และที่สำคัญคือปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมันรุนแรงเป็นอันตรายไม่เหมาะกับการท่องเที่ยวหรือว่าลงเล่นน้ำในช่วงนี้เป็นอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะทางอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจึงได้ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook ของอุทยานประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเป็นการชั่วคราวเดี๋ยวสถานการณ์น้ำดีขึ้นเดี๋ยวจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งขณะที่ช่วงเช้าทางด้านอบต.ปีล็อกค่ะพร้อมกับผู้นำชุมชนก็ต้องนำรถแบ็คโฮแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันตักดินที่มันสไลด์ลงมาออกจากถนนแล้วก็
อืม ครับ อ๋อ
สิ่งไอ้ต้นไม้ที่มันหักลงมาเนี่ยค่ะ
อืมๆ
มันสไลด์มาพร้อมกับดินต้องตัดต้นไม้ทิ้งเคลียร์ดินออกเพื่อเปิดทางการจราจรให้สามารถเดินทางได้คาดว่าช่วงเย็นของวันนี้น่าจะใช้เส้นทางได้คือทางไปปีล็อกต้องบอกว่า
ครับ
เขาบอกว่าเป็นโค้งที่ทรหดไม่แพ้ภาคเหนือเลย
อืม
จุดที่มี 999 โค้งกว่าจะเดินทางไปถึงแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เดินทางเหมือนจะขึ้นภูเขาไปด้วยนะคะ
ครับ
ดังนั้นช่วงนี้ที่มีฝนตกลงมาก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยค่ะ
เออก็เรียกว่าทั่วไทยเลยก็ว่าได้นะฮะกาญจนบุรีเหนืออีสานก็ต้องระวังกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ